ใครที่มีปัญหาฝ้าหน้าดำหมองคล้ำเหมือนพี่นุชเมื่อก่อนนะพลาดไม่ได้เลยนะคะอยากให้เปิดใจลองเซตนี้นะคะฝ้าหายจริงเพราะว่าพี่นุชใช้มาแล้วพิสูจน์มาแล้วจากหน้าดำๆหน้าดำๆแบบนี้เลยเนี่ยยังหายมาได้ขนาดนี้นะคะคุณใช้สัปดาห์แรกเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าคุณเนี่ยค่อยๆดีขึ้นเพียงแค่สัปดาห์แรกนะคะผิวหน้าจะค่อยๆเนียนละเอียดนะแล้วก็สว่างขึ้นระดับหนึ่งแต่ถ้าจะให้ฝ้าหายอย่างพี่นุชเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะใช้ระยะเวลาเป็นเดือนแล้วก็ยิ่งใช้ยิ่งใช้ผิวหน้าคุณก็จะยิ่งสว่างกระจ่างใสนะผิวหน้าคุณถ้าเทียบกับคนวัยเดียวกันนะถ้าเทียบกับคนวัยเดียวกันนะผิวหน้าคุณจะดูดูดีกว่าเยอะอันนี้เป็นคำยืนยันจากคนใกล้ตัวนะคะ อยากให้ลองเปิดใจนะเราไปใช้เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่ใกล้ชิดพี่นุชหรือว่าติดตามพี่นุชเนี่ยจะรู้ว่าพี่นุชใช้ตัวเซตเนี้ยนะคะใช้มานานมากแล้วเป็นเอ่อเจ็ดแปดปีแล้วนะคะเกือบสิบปีแล้วคิดดูอะ ว่าใช้มานานขนาดเนี้ยนะคะผิวหน้าเนี่ยเห็นไหมไม่มีปัญหาอะไรเลยเห็นไหมคะ ก่อนนอนนะคะโบกไปเลยสามตัวเนี้ยนะคะโบกฉ่ำๆไปเลยยิ่งใครที่เป็นแบบเป็นฝ้าหนาๆตรงไหนเป็นเอ่อรอยจุดด่างดำจากสิวสิวแกะสิวบีบสิวสิวอักเสบต่างๆเนี่ยนะคะแต้มเนี่ยแต้มตัวขมิ้นไพรเนี่ยคือโบกหนาๆไปเลยรอยกระรอยฝ้ารอยดำสิวต่างๆนะคะจะยุบหายได้ไวมากเลยนะคะเอ่ออย่างถ้าเกิดว่าคนที่แบบ ไม่ได้มีปัญหาเฉพาะจุดก็อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างพี่นุชเนี่ยฝ้าหายแล้วใช่ไหมก็ทาแค่นี้ได้เลยทาทั่วหน้าแค่นี้ได้เลยหรือถ้าอย่างเป็นเมื่อก่อนที่พี่นุชยังมีฝ้าอยู่เนี่ยพี่นุชก็จะเน้นเนี่ยทานวดวนและเน้นบริเวณที่ที่มีปัญหาฝ้าเออเพื่อที่ว่าเออเวลา เวลามันขาวขึ้นมาเนี่ย มันก็จะได้สม่ำเสมอสีผิวก็จะได้สม่ำเสมอเอออีกอย่างหนึ่งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้พูดคลิปหน้าดีกว่าเพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวมันยาวไปไม่อยากให้คลิปยาวมากนะคะเออเออพี่นุชจะบอกเหตุผลว่าทำไมต้องทาเอ่อทาไอตัวขมิ้นเนี่ยรอบหนึ่งแล้วแล้วมาโบกเอ่อมาโบกซ้ำอีกครั้งหนึ่งทีหลังนะคะนี่เซตนี้นะอยากให้เปิดใจลองไปใช้ดูตอนนี้มีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีให้กรณีโอนด้วยนะคะได้รับของแท้แน่นอนจากมือพี่นุชนะคะอ่ะทักถามเข้ามาที่เบอร์เดิมค่ะศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า แปด ห้าจ้า